ไปเข้ามาเข้ามา ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจ เข้ามาเข้ามา ไปไปไป ตำรวจนะตำรวจ ไปเข้ามาเข้ามา
นั่ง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 ลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงกัน นั่งลงกันนั่งนั่งลงยืน
เอาไปข้างในเร็ว
นั่งลงกันอย่ายืนอย่ายืน
ไปนั่ง นั่งพี่นั่งนั่ง
ไปไป ไปไป
นั่งโต๊ะเลยนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ
เอาโทรศัพท์วางไว้บนโต๊ะมาให้หมด
นั่ง
มาโทรศัพท์วาง วางไว้บนโต๊ะนี้
นั่งลงนั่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 งครับนั่งครับหาที่นั่งนั่งให้เรียบร้อย
นั่งแล้วโทรศัพท์วางไว้บนโต๊ะ
นั่ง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 ครับนั่งครับหาที่นั่งนั่งให้เรียบร้อย
แล้วโทรศัพท์วางไว้บนโต๊ะ